สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดา ชาแนลนะคะหรือว่าไม่มีสังทองฟินแลนด์จ้า วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พี่น้องค่ะวันพุธที่ ยี่สิบหก ค่ะ อ่า มีบริกลับบ้านนะคะมีแต่ไอพรกลับบ้านผู้เดียวนะคะเพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่นเทิงอ่าว่าสิไปติดแอร์ให้ผอ.โรงเรียนที่ กลุ่มเครื่องเสียงเพิ่นสอนอยู่นะคะ แต่ว่า ก็บ่รู้ <laughs> บ่แน่ใจว่าสิได้ไปติดบ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูที่เพิ่นเป็นคนประสานงานให้เพิ่นก็ กักตัวอยู่นะคะ เพราะว่าลูกเอ่อลูกชาย ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นนะคะก็ ก็ติดโควิดนะคะ เพราะว่าอันก่อนหน้านี้เพิ่นไป งานแต่ง อืมงานแต่งของอันน้องน้องเมียเพิ่นนะคะ ทีนี้ก็เอาหลานเอาลูกเอาหลานไปนำก็เลยก็เลยได้ติดนะคะ อันช่วงที่อันไอ้พ่อมาพี่ละนะคะ เพิ่นกับเพิ่นก็ไปงานแต่งแล้วจากงานงานบิ่งแล้วมั้งเพิ่นก็เอ่อไปงานแต่งอันน้องเมียเพิ่นนะคะ กับพอดี ได้เอ่อลูกลูกสาวก็ลูกบัดนี้มีคนมีคนนั่นที่มาร่วมงานน่ะ มีแขกที่มาร่วมงานนะคะติดที่นี่ก็เลยอ่าได้กักตัวได้กักตัวแล้วลูกสาวกับลูกชายมันติดน้องน้องฟอร์จูนนะคะ น้องฟอร์จูนกับน้อง จันเจ้านะคะ ตัวเล็กๆนะคะอยู่อนุบาลนะคะ จันเจ้าก็ ฝึกว่าท่านได้ขออนุบาลซ้ำนะคะ <laughs> ก็ส่งกำลังใจให้กับครูครูนอนด้วยนะคะเพิ่นชื่อเด่นชื่อครูนอนนะคะครูนอนกับครูเจี๊ยบนะคะ เป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ ขอให้น้องฟอร์จูนกับน้องจันเจ้าหายไวๆนะคะ ไอพอนก็เลยเคลียร์ของอยู่บ้านก่อนเคลียร์ตู้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็จะ อาจจะมาพีวันที่ ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่แหละประมาณนี้ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด เราก็จะไปแสดงความยินดีกับแม่ปอนะคะ เปิดร้านใหม่นะคะปรเมศเวดดิ้งนะคะ พี่น้องคะ มีมีการ์ดมาแล้วนะคะปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอนะคะ ยินดีกับแม่ปอด้วยนะคะ อ่าเพิ่นมีถวายภัตตาหารเพลนะคะประประมาณสิบโมงเช้าก็สิเริ่ม ทำพิธีแล้วค่ะพี่น้องคะ เวลาประมาณสิบโมงนะคะ ก็มีนิมนต์พระมา ฉันภัตตาหารเพลอยู่อยู่ร้านเพิ่นนี่แหละค่ะ แล้วก็เวลาเที่ยงเราก็จะร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมแสดงความยินดีกับแม่ปอนะคะ มีแต่เรื่องดีค่ะพี่น้องคะเอ่ออัน ที่ผ่านมากับ ไปพากันไปกินอ่า แสดงความยินดีเออก็ไปร่วมสังสรรค์กันนะคะ วันเกิดต่อมน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็อ่า บัดนี้ก็จะเป็นแม่ปอนะคะวันที่แปดแล้วก็แสดงความยินดีกับแม่ปอนะคะ ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะพี่น้อง มี เอฟ ซี ส่งของมาให้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นส่งหยังมานะคะ บรรยากาศด้านนอกโอ้มื้อนี้เป็นครึมๆค่ะบ่แดดปานใดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนใครส่งอะไรมา น้องกล้วยนะคะ น้องกล้วยส่งหยังมาให้พี่หมีเนาะพี่หมีก็บ่ฮู้ น้องน้ำตาลสวัสดีค่ะ กำลังปวดแม่ พี่มีมาเบิ่งของก่อนว่าผู้ใดส่งอีหยังมาให้ เดี๋ยวหาก่อนนะจ๊ะ อันนี้บ่แม่นรถอีหนูแพรรี่ป่ะนี่ แม่นอยู่อีหนูแพรรี่แดน เยอะมากเลยนะคะ ใช่แล้วพี่น้อง นี่ไง เจอแล้ว ซิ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  ปุ่นดิ สีดมือเจะของน้ำ สีดมือเจะของกันพี่น้อง อู้เยอะแยะเลย ว้าย พี่น้องก็เลยสิวินน้ำ บุ้ยคุณแพรรี่แสงทองฮะแพรรี่สั่งอยู่บุ้ยเพิ่นว่าแม่แม่เขามีสุดมาขายเจ้าว่าซั่นมันสิเอาสุดมาปล่อยแม่อีกหรือบ่แพรรี่ ห้องเต้ นอนอยู่ ลองแกะดูนะคะ ลองตัดนี่ ขอบคุณน้องกล้วยด้วยนะคะ โอ้โห นี่เนาะนี่เนาะ อุ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ดีดีพี่น้องค่ะแบบ ไม่เคย ไม่เคยรู้จัก กันมาก่อนไม่แบบบ่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องแต่ว่า มีสิ่งดีๆมอบให้มีความรู้สึกดีๆมีความฮักความเมตตาความแบบ นะคะแบบ ก็ดีอ่ะมีความจริงใจให้กันนะคะแบบมีความรักมอบให้นะคะ อันนี้น้องกล้วยเพิ่นเฮ็ดมาให้นะคะ อุ้ย มีรูปด้วยโอ้ย คือตาฮักแท้ โอ้ยเบิ่ง ตาฮักค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไปเฮ็ดมาให้เอื้อย คนที่ส่งแก้วมาให้เด้ค่ะนี่น้องกล้วยที่เพิ่นส่งแก้วเป็นรูปอันนี้มาให้ ตั้งแต่ น้องเพิ่นก็ น่ารักตั้งแต่เข้ามาบ้านแสงทองใหม่ๆเลยโอ้ยมีรูปคู่บอสด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องกล้วยเด้อที่อันฮักพี่หมีนะคะ ให้มอบสิ่งดีๆให้พี่หมีตลอดเลย แพ็คมาอย่างดีค่ะพี่น้อง น่ารัก อุ้ย โอ้ยต้องขอบคุณน้องกล้วยจริงๆนะคะ ตาฮักแท้น้องสาวก็ได้ เฮียยิ้ม <laughs> น้ำตาสิไหล ดีใจบ่บ่เคยมีแบบนี้นะคะ เป็นหมอลำมาก็บ่เคยมีแบบนี้ เพราะว่าตั้งแต่ ก็ไป คือออกไปลำธรรมดานะคะ พี่น้องหน้าเวที คือว่าได้ได้รางวัลพันหนึ่งนี่รวมแล้วพันหนึ่งดีใจหลายมันเท่าไป ดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าได้ ก็คือว่าแบบถ้าออกออกไปอันไปลำปกติอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะไปคือไปทั่วทั่วไปจั่งซี้คือถ้าได้ทิปหน้าเวทีพันหนึ่งนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ถือว่าดีที่สุดแล้ว บางงานก็บ่บ่มีเลยนะคะบ่มีเลย แต่ว่าเข้ามาอยู่จุดนี้แล้วนะคะ อ่า อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ความรักความเมตตามาจั่งพี่หญิงสวีเดนจั่งซี้นะคะ แล้วก็น้องกันที่เพิ่นตัดชุดให้จักจักเพิ่นเป็นไผค่ะพี่น้องจักเพิ่นเป็นไผ เพิ่นเพิ่นเห็นเราแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็มีความรักความความเมตตาให้นะคะ แล้วแบบ มันมันเฮ็ดให้เรารู้สึกแบบว่า จะต้องจะต้องทำให้ดีที่สุด จะต้องตอบแทน จะต้องตอบแทนสิ่งที่เพิ่นให้มานะคะทำให้ดีที่สุด คือรักษาหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะอยู่จุดนี้ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็อยากเข้ามาอยู่จุดนี้ แต่ว่า อาจจะ อาจจะ บ่บุญบ่สัมพันธ์กันจั่งซี้ก็เลยบ่ได้มาอยู่นะคะ เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเราได้เข้ามาจุดนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าอันน้าเพิ่นเอ่อเป็นคน เปิดโอกาสให้นะคะ มอบ เราเปิดโอกาสให้หรือบ่เป็นคนมอบโอกาสให้จั่งซี้นะคะ ก็เลยได้เข้ามาอยู่จุดนี้ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณพี่หญิงขอบคุณน้องกันขอบคุณ น้องกล้วยขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความ รักความเมตตามานะคะมีสิเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องคะ แล้วก็สิ สิ สิบ่เฮ็ดหยังที่เป็นการ อ่าที่ที่ให้ด้านลบนะคะสิบ่เฮ็ดหยังที่เป็นด้านลบอิหยังที่พอเบิ่งซอยบอสได้คือเฮาอยู่อยู่จุดนี้เฮาก็ถือว่าเป็นบ้านเจ้าของนะคะพี่น้องเป็นบ้านเจ้าของเป็นเป็นครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งซึ่งเฮาต้องดูแลกันนะคะอันใดบ่ดีก็คอยบอกคอยสอนกันเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเฮาบ่เว้าซะเลยเพิ่นก็สิบ่รู้ว่า อันนี้มันมันมันถูกหรือมันผิดนะคะที่เตือนก็เพราะก็เพราะรักนะคะที่ที่บอกที่เตือนกันก็เพราะว่าฮักก็ก็เพราะว่าเป็นห่วงเนาะคะพี่น้องอันนี้ทุกคนคือสิเข้าใจดีนะคะเพราะว่าถ้าเฮาบ่ฮักบ่ห่วงช่างหัวมันเถอะก็แล้วแต่มันว่าจั่งซี้นะถ้าเฮาบ่ฮักเฮาก็สิบ่เว้าแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นเฮาฮักเฮาจั่งบอกจั่งเตือนกันนะคะอยู่เป็นแบบครอบครัวนะคะพี่น้องคะ แต่ตอนนี้ก็แบบรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นนะคะเพราะว่าบอสทั้งสองเพิ่นเพิ่นฮักทีมงานทุกคนหากทีมงานทีมงานทุกคนให้โอกาสทุกคนนะคะได้อยู่จุดนี้แล้วเฮาก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิลงไป ซ้อมเต้นนำหมู่นะคะอีรอบที่สามสิบแปดนี้นะคะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อัน เป็นเป็นเป็น ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของมีด้วยนะคะตรงกับวันคล้ายวันเกิดนำนะคะ ก็ นะคะก็จะ อยู่จุดนี้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะมีการซ้อมอ่ารอบนี้ก็มีเต้นนำเด้อ <laughs> มีมีเพลงอ่าโชว์ที่แบบ ต้องเต้นนำนะคะต้องเต้นนำก็เลยจะลงไปซ้อมกับ ครู่หนึ่งครู่เดียนะคะน้องๆทุกคนเพิ่นก็ลงไปซ้อมแล้วแม่ยุ้ยนัดซ้อมแล้วนะคะทุกคนก็ลงไปเตรียมความพร้อมแบบ คืองานโชว์ทุกงานที่บอสที่บอสทำให้พี่น้องได้ดูที่บอสเพิ่นคิดออกมาที่บอสอยากให้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งรับรองว่ามันดีจริงๆนะคะคุ้มคุ้มค่าอีหลีค่ะพี่น้องคะเขามาเบิ่งนี่ได้แต่ความม่วนความซื่นแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะ แบบ คือทำยังไงจะให้ เอฟ ซี นะคะบ้านเรามีความสุขนะคะเฮาก็สิพยายาม สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะให้มอบความสุขให้พี่ให้น้องตอบแทนที่ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะมอบความรักความเมตตาให้มานะคะเดี๋ยวมีลงไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนนะคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องคะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ